ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นะครับนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา สรุปหวย 3 ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างพร้อมตัวเจาะ เน้นๆให้นะฮะวันนี้วันที่ 14 แล้วนะสมาชิกนะก็มาดูชุดสรุปทั้งบนทั้งล่างในบินเดียวกันนะฮะ ตามคำขอนะสมาชิกนะก็ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ รวมทั้งชุดสรุปด้วยวันนี้ด้วย ผมได้เขียนเป็นตัวเลขไว้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมมาสรุปให้สมาชิกเป็นตัวเลขเลยนะครับจะได้ง่ายๆนะฮะ ชุดสรุปผมก็นำมาจากนี่แหละฮะ นะครับสมาชิกนะ ชุดสรุป อันนี้ ชุดสรุป9ชุดเต็มล่างนะครับสมาชิกนะรวมทั้ง อันนี้ด้วย28เนี่ย ก็เป็น10ชุดอันนี้ชุดสรุปเต็มล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดเอาไปแค่2ชุดเนี่ยผมเน้นให้เลยนะฮะเดี๋ยวไปสรุปกัน อันนี้ก็คือชุดล่างแล้วก็3ตัวบนนะครับก็จะมีสูตรเมื่อวานนี้ด้วยนี่ นะครับเดี๋ยวไปสรุป นะครับมีในนี้ด้วย นะฮะ2ตัวนะครับมี50กับ51ชุดสรุปผม เอาสมาชิกนะ ผมใช้จริงนั่นแหละสมาชิกนะผมก็ใช้จริงในสูตรนี้ ครับ ก็มีตามนี้นะฮะสมาชิกนะเยอะ อันนี้เด่นล่างตัวเดียวก็ใช้เด่นล่างสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้ว ก็ประมาณนี้แหละหน้าสมาชิกนะอันนี้10ล่าง นะครับเขาใช้จริง ถ้าเป็นสูตรเก่านะสมาชิกต่อจากงวดที่แล้ว นะครับ อันนี้ก็สูตรเก่าทั้งนั้นนะสมาชิกในช่องนี้ อันนี้ก็มี38ชุดเดียวเลย นะฮะสมาชิกสำหรับสูตรนี้ผมก็จะเอาไปสรุปให้ นะครับอันนี้หลักหน่วยล่างตัวเดียวชนกัน2ตัวก็คือเลข8นะครับสมาชิก ก็สูตรมีสมาชิกนะครับติว่าผมลงสูตรเยอะ นะครับผมลงสูตรเยอะ ใช่ฮะผมไม่เถียงนะฮะเพราะว่าผมเปิดช่อง YouTube นะสมาชิกนะ ผมต้องลงสูตรเยอะอยู่แล้ว นะครับถ้าสมาชิก นะครับ สมาชิกไม่ชอบนะฮะสมาชิกก็ มองผ่านไปเลยนะสมาชิกนะครับเพราะว่าผมลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับหรือ ที่ผมบอกว่าผมนะครับไม่การันตีว่าจะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่า ก็ผมไม่การันตีจริงๆนะเพราะผมไม่ใช่เทวดาผมไม่รู้นะว่าหวยจะออกตัวไหน ถ้าสมาชิกท่านไหนที่เม้นมาด่าผมว่าอ้าวไม่การันตีแล้วจะมาลงให้สูตรให้ดูทำไม หรือท่านนะ รู้ หรือเปล่าท่านก็ไม่รู้เหมือนกันกับผมนะสมาชิกนะ ในเมื่อท่านก็ไม่รู้เหมือนกันกับผมท่านก็ไม่น่า จะมาคอมเมนต์แบบนี้นะสมาชิกนะเพราะว่า มันบั่นทอนกำลังใจนะครับ ถ้าท่านไม่รู้ผมก็ไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้ก็ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นเองนะถ้าคิดตรงกันว่าให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางมันจะได้สบายใจทั้งผู้ให้และผู้รับนะสมาชิกนะ ก็อย่ามาเม้นบั่นทอนกำลังใจกันเลยนะสมาชิกนะเพราะว่าทุกสูตรผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบ มองผ่านไปก็เท่านั้นเองนะสมาชิกไม่มีอะไรมาก นะครับ เพราะผมก็ไม่ได้บังคับให้สมาชิกนะครับมาดู นะครับ เพราะว่าผมให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะเข้าใจตรงกันนะครับนะครับอันนี้ไม่ว่ากันก็คือชี้แจงนะสมาชิกนะเพราะว่าบางท่านถ้าสมาชิก <coughs> สูตรมันเยอะ ต้องยอมรับนะฮะเพราะว่าผม คิดสูตรหวยไม่ว่าเฉพาะช่องผมช่องอื่นเขาก็ลงให้ทุกวัน เยอะเหมือนกันสมาชิกนะถ้าท่านไม่ชอบชุด สูตรใช่ไหมฮะนี่ฮะ มาเลยฮะ วันนี้ผมสรุปให้นี่แหละในบินเดียวกันเลยนี่จะได้เข้าใจง่ายๆ หาสมาชิกนะ ครับมาดูเลยฮะชุดสรุปบนนะฮะชุดสรุปบน นะฮะสมาชิกนะ ชุดสรุปบน นะครับ จะได้แบบ ไม่ปวดหัวนะสมาชิกนะถ้าสมาชิกรอ แบบเนี้ย นะครับใครที่ปวดหัวเรื่องสูตรก็รอแบบนี้ก็ได้นะฮะเพราะวันที่13 14ผมสรุปให้อยู่แล้วนะฮะ ก็เหมือน นี่แหละฮะผมก็มาสรุปให้ นะครับ ถูกผิดก็ไม่ว่ากันอีกนะฮะสมาชิกนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรเหมือนกัน นะครับสมาชิกนะก็ผมเป็นคนพูดตรงๆนะครับ มีความจริงใจให้สมาชิกอยู่แล้วนะถ้าหรือสมาชิกท่านที่เม้นว่าด่าผมนะฮะ ว่าผมไม่การันตีว่าจะออกตัวนี้แล้ว มาลงสูตรให้ดูทำไม นะครับ ถ้าท่านรู้ท่านไม่จำเป็นต้องเข้ามาดูช่องของผมก็ได้นะสมาชิกนะ เพราะว่าท่านรู้แล้วนี่นะเพราะผมไม่รู้ ผมถึงได้มาคำนวณตามสูตรให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นแนวทางไงฮะ สมาชิกนะ ก็เข้าใจตรงกันนะครับมาดูชุดสรุปเลยนะฮะ ผมให้ไว้แบบนี้นะฮะข้างบนนะครับ 50 51นะครับ60 61ผมให้แค่4ชุดนี้ นะครับอันนี้ผมทำตามสูตรผมที่ผมให้ดู ไปแล้ว5สมาชิกนะ ผมไม่รู้ว่าจะมาไม่มาอีกนั่นแหละ อย่างเช่นสูตรเนี้ยมันก็มี61ผมก็เอาสูตรตามสูตรพวกนี้แหละฮะมา คำนวณแล้วมันติดกันเยอะนะฮะอย่างเช่นสูตรทางเดินเลขมันก็มีติดที่012วันนี้ได้012ผมว่าตัดเลข2ผม ตัดเลข2ทิ้งฮะผมก็เอาแต่0กับ1มันมีฮะผมก็เอาสูตรทางเดินเลขอะไรมาจับเหมือนเดิม สูตรทางเดินเลขงวดที่ผ่านมาก็เข้ามันได้012 012ไง มันก็มาที่เลข1งวดนี้ก็ได้ตัวเดิม012ไงผมก็จับเลข5กับเลข6มาใส่ ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร นะครับนอกเหนือจากนี้อ่ะเลข3ตัวบน ที่ผมบอกไว้นะผมวางเลข3กับเลข4ไว้หลักร้อยนะครับแล้วก็มาจับเอานะฮะก็มี350ครับ350แล้วก็451ผมเน้นให้2ชุดนี้เอง ฮะสมาชิกนะผมเน้นให้2ชุดนี้ นะครับ ล่าง นะครับ ชุดสรุปล่างนะสมาชิกนะ ที่ผมพูดอธิบายให้ฟังเมื่อกี้นี้นะครับคนที่คอมเมนต์ด่าว่าผมนะฮะ ผม นะครับ มาชี้แจงอธิบายให้ท่านฟังนะฮะ ว่าผมไม่รู้จริงๆนะฮะผมถึงได้บอกว่าผมไม่การันตี นะฮะอันนี้ผมมาอธิบายให้ฟังนะสมาชิกนะไม่ได้ด่าไม่ได้ว่า อะไรนะก็มาอธิบายชี้แจงเพราะว่าท่านมาเม้นว่าในคอมเมนต์ นะครับ ก็ถ้าสมาชิกนะครับอยากจะเขาเรียกอยากจะชี้แนะผมนะ โอ้แอดลงสูตรเยอะแอดจับให้หน่อยสิเน้นให้หน่อยสิตัวไหนอะไรถ้าชี้แนะกันประมาณนี้ก็จะเข้าใจ ว่าเป็นการ ติติงชี้แนะกันอันนี้มาก็ใส่ผมเลยด่าผมเลย <laughs> โอ้อันนี้ผมก็บางครั้งผมน้อยใจนะสมาชิกนะพอผมคำนวณหวยผมก็อยากให้สมาชิกถูกนั่นแหละฮะสมาชิกไม่มีอะไรมากมาย ครับก็ถ้าเม้นให้กำลังใจกันผมก็จะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเป็นอย่างหองนะสมาชิกนะ <laughs> นะครับก็อ่ะ ว่ากันไปฮะ ข้างล่างฮะก็อย่างที่ให้ดูชุดเต็มไปเมื่อกี้นี้ผมเน้นไปที่38นะครับ 38กับ92ผมให้2ชุดนี้ นะครับมาไม่มาไม่รู้นะสมาชิกนะ ชัดเจนนะฮะใครที่ชอบน้อยๆชุดสรุปเลยงวดนี้ตามนี้นะถูกผิดไม่ว่ากันเด้อสมาชิกเด้อ นะครับเพราะผมก็ไม่รู้งวดวันที่ 16/6 นะทับ65แคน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 นะฮะสรุปแคนแคนแบบนี้นะสมาชิกนะ ชอบไม่ชอบขึ้นอยู่กับตัวของท่านละตอนนี้ นะครับไม่ใช่ว่ามัวตัวเลขนะตัวเลขมันมีที่ไปที่มาอยู่แล้วนะที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นี้ นะครับ มันจะมาหรือเปล่าล่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบได้พ่อแม่พี่น้องเฮ้ย นี่ฮะ ชุดสรุปล่างชุดเต็มผมนะผมลงไปให้ 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วผมก็นำจากชุดนี้แหละฮะเห็นป่ะ38กับ92เนี่ยเอาแค่2ชุดนี่แหละผมมั่นใจสุดๆนะแต่อันจะมาไม่มานี่แล้วนะครับให้สมาชิกพิจารณาเอาเด้อ ฮะ อ้าวเน้นไปเลยมี2ชุด อย่าบอกนะครับว่า2ชุดนี้ จะเน้นตัวไหน <laughs> สมาชิกพิจารณาเอาโลด <laughs> มีแค่2ชุด มาบ่มาข่อยกับฮู้เหมือนกันนะฮะเอา เน้นให้เลข8ตัวเดียวเอาเลข8ตัวเดียว ข้างบนนี้ก็0กับ5เด่น เอา มาไม่มาไม่รู้ล่ะนะ ก็เดาๆเอาทั้งนั้นแหละเดาตามสูตรพูดง่ายๆนะสมาชิกนะ ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะฮะ ก็เดาตามสูตรที่มีที่ผมลงให้ผ่านตาสมาชิกนั่นแหละพูดง่ายๆนะ ก็พูดกันตรงๆนี่แหละสมาชิกนะไม่ชอบก็มองผ่านๆไปได้เลยอ่ะ ข้างบนนี้เลข0กับเลข5เด่น เอาตัวหนึ่ง เลขล่างนี้เด่น8ตัวเดียวเลยนะครับเน้นไปที่ ตัวนี้ฮะอันนี้ก็เป็นกันไว้แล้วกันนะฮะ อ่ะ3ตัวบนผมเน้นไปที่เลข5เด้อ บอกไว้ก่อนเลย อ่ะเลข5เน้นเลข5เน้นเลข5นะครับ อ่ะสั้นๆแต่ได้ใจความประมาณนี้ช่อง แอดทอน นักคำนวณ เอา เขียนโค้งบรรจอหนังเรดาร์เลย <laughs> เอาก็ประมาณนี้นะสมาชิกนะ พิจารณากันเราเด้อ ถือว่าน้อยชุดแล้วเอาวัดดวงนะสมาชิกวัดดวงเลย นะ วัดดวงกับกองสลากนะมาไม่มาไม่รู้ถ้าชอบแบบนี้ก็จัดไปตามนี้ถ้าไม่ชอบมองผ่านๆไปเลยไม่ใช่ว่าหลังหวยออกแล้วพอ ไม่ มาสักตัวตามนี้ตามมาด่าผมไม่ได้นะสมาชิกนะ <laughs> <laughs> นะครับเพราะผมลงให้ไว้เพราะเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็สูตรที่ผมเอามาให้ดูนะที่ผมทำนะสมาชิกนะ ก็มีจากสูตรทั้งนั้นแหละ นะสมาชิกนะก็เข้าใจกันตรงกันตามนี้เด้อ พ่อใหญ่ทั้งหลาย นะครับ อย่ามาติมาว่ากันเด้อ <laughs> นะครับขอให้โชคดีกันแล้วกันนะสมาชิกนะ ทุกๆคนที่ติดตามช่องแอดทร นักคำนวณนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะฮะ คำพูดคำจาไหนนะที่ไม่สุภาพ นะครับที่คิดว่าผมพูดแรงผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนอารมณ์ร้ายนะฮะ เป็นคนตลกจะค่อนข้างตลกไปแต่บางครั้งก็สมาชิกก็ ให้เกียรติข้าน้อยแหน่เวลา มู่เจ้าไอ้คอมเมนต์นะ รักษาน้ำใจข่อยในเด้อนะครับเพราะว่า ข่อยก็บ่รู้นะว่าหวยจะออกตัวไหนก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแหละ นะครับบ่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอาเองดอกถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปเด้อ นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละ นะ รักทุกคนครับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้พรุ่งนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะยังไม่จบนะพี่น้องนะ <laughs> พรุ่งนี้อีกคลิปหนึ่งนะพรุ่งนี้อีกคลิปหนึ่งนะจะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ